สวัสดีครับพบกับช่างเอกนะครับ วันนี้ช่างเอกมาส่งงานเพนียดนกกวักนะครับ เป็นไม้สักทั้งใบนะครับ แล้วก็ สานด้วยหวายนะครับ เป็นระบบใหญ่เนาะแล้วก็คันฟาดเหลา คันฟาดนี่กกใหญ่ปลายเล็กนะครับ ตัวนี้เนาะ ดูนะครับช่างเอก ส่วนนี้ก็มาร์ก เจาะ4ตัว นี่ก็เจาะเจาะเจาะใส่น็อตทุกตัวนะครับ ระบบใหญ่ แล้วก็โครงสร้างของเขาก็จะเป็นไม้สักหมดเลยนะครับ แม้กระทั่งขอบด้านข้าง ก็เป็น ไม้สักนะครับ ส่วนด้านหลัง ก็ ไม้สัก ทั้งใบนะครับ เคลือบเงาเรียบร้อย พร้อมใช้นะครับ แล้วก็จะมีหู ตะข่ายตรงนี้นะครับผม ช่างเอกทำหูไว้ ขึงเชือกกับกระดิ่งได้เลยนะครับ เชือกดึงมานี่แล้วก็กระดิ่งโยงไว้ด้านข้างนะครับผมส่วนซี่ก็ซี่ก้านล่มนะครับ เนาะ ตัวนี้เป็นระบบใหญ่นะครับง้างไม่ได้ละง้างคนเดียว <laughs> มันแข็งนะครับคันควงก็จะกึงประมาณนี้นะครับผมนี่ คันควงเนาะ กึงให้ตามออเดอร์นะครับผม ราคานะครับอยู่ที่ 1,700 บาทพร้อมส่งนะครับ ส่วนลืมไป พื้นก็เป็นพื้นตะแกรงข่ายนะครับ ตะข่ายนะครับ เวลานกขี้นกขี้เนี่ย มันก็จะลอดลงเลย ถ้าเป็นพื้นไม้มันก็จะติดคา อย่างของช่างเอกใช้อะมันติดคา มันไม่ค่อยโอเคนะครับอาหารติดคาแล้วก็ร่วงเลยนะครับผมตัวนี้ สามารถจุ่มลงไปในน้ำก็ได้ให้นกเล่นได้นะครับ ลงสีอีกสักเอาไปถึงก็ลงสีประมาณสักรอบ2รอบให้มันหนาๆหน่อย นะครับ ให้มันซึมไปเกาะผิวหวายผิวไม้นะ เพื่ออายุการใช้งานจะได้คงทนนะครับผม แต่หวายนี่คงทนอยู่ละซี่ก็ประมาณนี้นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับผม งานส่ง ตลอดนะครับ แค่ไม่ได้ลงเฉยๆนะครับผมอย่า ไม่ได้เงียบหายไปไหนนะครับ ยังทำเหมือนเดิมนะครับ แค่เคลียร์งานเก่ามั่ง แล้วก็ สั่งมาก็ทำเลยไม่ได้ลงอะไรมากประมาณนี้นะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ ประตูก็จะเป็นกิ๊บล็อกอย่างนี้นะครับ นี่ประมาณนี้ นี่ ครับ แค่นี้เอง เนาะ หวายหมดนะครับ ไม้สักแท้ นะครับ ชอบจริงช่างเอกชอบคันควงแบบนี้มากเลย มันจะใหญ่กว่านะดูดิใหญ่กว่าแล้วก็รีดไปเล็กนะครับ โอเค ยังไงต้องขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ